อีก มีพวกเร่งรัดอีก เร่งรัด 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 1 ปีเหมือนกัน อยู่ฝั่งสรอยู่ติดสนามไอ้
สนามบิน
ไม่ใช่ติดไอ้สนามไอ้รบพิเศษไอ้เอสคอร์ดนู่นน่ะ
อืม
เขาเรียกว่าฝั่งไอ้เร่งรัดอะทบเร่งรัดอะ
ฝั่งแผนกว่ะ ฝั่งแผนกโทรมา
เสร็จแล้วก็มีของหัวหน้า ฝั่งทบ
อ๋อ
ฝั่งทบก็ฝั่งโรงเรียนในสิบอะ
ครับ
ทบ10 กองร้อยอะ
10 กองร้อย มีอะไรบ้างครับหัวหน้าครับ
นะ
มีอะไรบ้างครับ
มีอะไรก็เป็น10 กองร้อยอะก็เราลาบล้วนๆอะ
โอ้นึกว่าจะมีพวกสัตว์มีอะไรอีกไม่มีครับ ร้อยกระทิงสิงโตอะไรหัวหน้าไม่มีครับ
อ๋อ ไม่มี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 
อ๋อ มีแต่101 2 3
อ๋อ101 1001 1002 1003ไม่มีชื่อพวกนี้นะ
อ๋อ อ๋อยุคนั้นไม่มีครับ
ไม่มี
อ๋อ
1001 1002 1003 2001
อ๋อ
2002 2003 3001 3002 3003
ครับ อ๋อของ
หัวหน้าร้อยสุดท้ายเขาอ่ะ
4,300
เออ
นี่4,300เออ
อืม
4,300เสือเก่าเสือเก่า
กองร้อย กองร้อยราชาเว้ยเขาเรียกกองร้อยราชา
<laughs> ร้อยราชา
เอาจริงนี่มัน โหร้อยกูเดียวโหมึงทำอะไรอ่ะ
ทำ
เบ็ดจะจกเบ็ดเนี่ย โอ้โหไม่ต้อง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  เลิกคิดเลยเลิกคิดเลย
ตกเล่นๆ
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาคันเบ็ดก็มีน่ะถ้ามึงจะตกอ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ตอนนี้เนี่ยกูปล่อยทิ้งไว้เป็นเดือนแล้ว ไม่ให้มันรู้จักเบ็ดอ่ะ
ถามจริงว่ะ กดถ่ายใหม่อ้ำเอาใหม่ดิ
อะไร
ครีเอเตอร์พงครีเอเตอร์